หนึ่งในสิ่งลึกลับที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันมีตัวตนจริงหรือเปล่า แต่ว่าผู้คนหลายๆคนเนี่ยก็ได้เชื่อไปแล้วว่ามันมีอยู่จริง นั่นก็คืองูยักษ์ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าที่เราเรียกกันว่าพญานาคนะครับ ซึ่งรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary เนี่ยก็เคยทำหลายๆตอนเกี่ยวกับพญานาคแล้วนะ แต่เพิ่งนึกได้ว่า เราก็ยังไม่เคยเล่าเลยนี่หว่าว่าทำไมคนไทยถึงได้มีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคกัน มันมาจากไหน แล้วมีพงพันธุ์บริวารเป็นยังไง เอาเป็นว่ารายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้เนี่ยก็จะมาเผยเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคที่คนไทยเราเชื่อกันทั้งหมดให้มันกระจ่างเองนะครับ เมื่อพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็ไปเริ่มกันเลย พญานาคตามความเชื่อของคนไทยนะครับก็จัดว่าเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่แล้วก็อุดมสมบูรณ์ ซึ่งจะมีลักษณะเป็นงูตัวใหญ่มีหงอนออกมานะครับ โดยความเชื่อหลักๆของบ้านเราเนี่ยก็มักจะเอามันไปลิงก์กับพระพุทธศาสนา บอกว่าพญานาคมีอิทธิฤทธิ์มั่งละอยากจะเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาแต่ว่าบวชไม่ได้มั่งละ และด้วยเหตุนี้เองนะครับเราก็จึงไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมพวกรูปปั้นพญานาคเนี่ยถึงได้ไปเยอะแยะตามวัดวาอารามซะขนาดนั้น แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยพญานาคนั้นน่ะอาจจะเกิดมาก่อนพระพุทธศาสนาอีกนะ โดยความเชื่อของนาคไทยนะครับว่ากันว่าน่าจะรับมาจากทางอินเดียนู่นน่ะ เอาจริงๆเรื่องนี้เนี่ยแอดว่าแอดไม่บอกหลายๆคนก็คงจะรู้แหละ เพราะว่าคำว่านาคนะครับมันก็มาจากภาษาสันสกฤตที่แปลว่างูเห่าอินเดียเนี่ยแหละ ซึ่งมันก็จะสามารถพบได้เยอะแยะมากเลยในทางอินเดียตอนใต้ซึ่งเป็นป่ารกชัฏนะฮะ แล้วงูเนี่ยมันก็เป็นสัตว์ที่มีพิษร้ายแรงไง ผู้คนแถบนั้นเขาก็เลยกลัวกัน คนโบราณนะครับก็เลยเห็นถึงอานุภาพของงูก็เลยเอามันมาเปรียบเทียบกับเทพเจ้าเสียเลย ดังนั้นนะครับคนแถบนั้นเนี่ยก็เลยนับถืองูเป็นเทพเจ้า เรื่องนี้นะครับเราก็จะสามารถเห็นได้อย่างหลากหลายที่ทั่วโลกเลย ซึ่งในทุกอารยธรรมเนี่ยเขามักจะมีรูปปั้นที่เป็นเทพเจ้าของงูอยู่ แต่เรียกกันว่าอาจจะแตกต่างกันบ้างตามแต่ละท้องที่ว่างั้นเถอะ คงจะแยกได้เป็นพวกงูฝั่งตะวันตกกับงูฝั่งตะวันออกนะครับ คือตะวันตกเนี่ยเขาจะมองว่างูเนี่ยเป็นสัตว์ร้าย เป็นตัวแทนของอสูรกิเลสก็เอาไปเชื่อมโยงกับเรื่องราวอะไรดักๆอย่างนี้ แต่ในทางกลับกันนะครับ งูในทางตะวันออกเนี่ยจะเปรียบเสมือนกับเทพเจ้าฮะ ซึ่งมันจะไปเกี่ยวโยงกับความอุดมสมบูรณ์วาสนาอิทธิฤทธิ์ดลบันดาลให้คนมีความสุขอะไรก็ว่ากันไป ดังนั้นงูหรือนาคในฉบับที่เราเชื่อนะครับ มันก็มักจะเชื่อมโยงกับด้านความสว่างความศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของคนฮินดูนะฮะที่บอกว่าพญานาคนั้นเนี่ยเป็นผู้ใกล้ชิดกับพระเจ้าเป็นเทพเจ้าแห่งแม่น้ำซึ่งจะเป็นบัลลังก์ของพระนารายณ์อะไรก็ว่ากันไป ซึ่งต่อมาเนี่ยทางศาสนาพุทธก็ได้นำพญานาคมา adapt กลายเป็นสัตว์ summoner ขององค์บุตธาไปนะฮะ แต่เอาจริงๆถ้าจะพูดเรื่องนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างละเอียดอ่อนอยู่นะ คือที่อินเดียนะครับเขาจะมีการตบตีกันเรื่องศาสนาเลยระหว่างพราหมณ์ฮินดูพุทธแล้วก็ลัทธิอื่นๆเนี่ยคือแต่ละที่นะครับก็จะมีการหยิบยกเอาเทพเจ้าของตัวเองเนี่ยไปข่มเทพเจ้าของอีกลัทธิหนึ่งหรือไม่ถ้าหากว่ามีลัทธิไหนที่มีองค์เทพเจ้าที่เขานับถือมากกว่าก็จะปรับ ranking ขององค์เทพนั้นให้สูงขึ้นแล้วก็ ranking ของอีกเทพหนึ่งให้มันต่ำลง อย่างเช่นบางท้องที่นะครับก็จะบอกว่าพระนารายณ์เนี่ยเป็นพระที่ใหญ่ที่สุด บางที่ก็บอกว่าเป็นพระศิวะอะไรก็ว่ากันไป นอกจากนั้นนะครับเขาก็ยังมีการเอาสัตว์เทพของลัทธิต่างๆเนี่ยมาให้เป็นบริวารอยู่ใต้ดาของแต่ละองค์เทพด้วย เพื่อเป็นการบอกว่าเทพเจ้าของฉันน่ะอยู่เหนือสิ่งที่เองนับถือนะอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งเรื่องนี้เองแอดจะขอไม่ลงรายละเอียดเยอะกันละกันนะเดี๋ยวจะไปเหยียบเท้าพวกชนเผ่าดราม่าเขาอีก เอาเป็นว่าหลังจากนั้นนะครับพญานาคเนี่ยก็ได้เข้าไปมีบทบาทในศาสนาต่างๆเสร็จแล้วก็ได้ติดสอยห้อยตามศาสนาเหล่านั้นเข้ามาไม่ว่าจะพราหมณ์จะพุทธจะอะไรก็ว่ากันไปซึ่งพอมาถึงสุวรรณภูมิแล้วเนี่ยมันก็ได้กลายร่างไปตามแต่ละท้องที่อีกส่งผลให้พงพันธุ์ของพญานาคนะครับแตกแขนงไปเยอะยิ่งกว่าโปเกมอนอีบุยที่แบบโดนหินธาตุแล้วแปลงร่างได้เสียอีกคือพญานาคเหล่านี้นะครับมันจะมีความแตกต่างกันก็ขึ้นอยู่กับระดับชั้นบุญบารมีเชื้อสายตระกูลนาคแล้วก็วิธีการกำเนิดต่างๆของพวกมันแต่พื้นฐานหลักๆของพญานาคเนี่ยก็คือมันจะเป็นงูที่มีตัวใหญ่มีหงอนสีทองแล้วก็ตาสีแดงมีเกล็ดเหมือนปลานะครับส่วนสีของลำตัวเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปไม่ว่าจะเขียวบ้างทองบ้างดำบ้างบางตัวนี่สายรุ้งเลยก็ยังมีทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับบุญบารมีของพญานาคแต่ละตัวล้วนๆเลยส่วนหัวของพญานาคนะครับมันก็จะมีตั้งแต่หัวเดียว3หัว5หัว7หัว9หัวพันหัวก็ยังมีเลยว่ากันว่าพญานาคที่มีเพียงแค่หัวเดียวนะครับก็จะเป็นพญานาคธรรมดาส่วนตัวที่มันเริ่มงอกแขนงออกเป็นหลายหัวแล้วเนี่ยจะหมายความว่านาคตัวนั้นนะครับได้สืบเชื้อสายมาจากพญานาคพันหัวที่เป็นบัลลังก์ของพระวิษณุนารายณ์หรือที่เรารู้จักกันในนามของอนันตนาคราชนะครับซึ่งก็จะเป็นนาคแบบ big size เลยว่ากันว่านาคตัวนี้นะครับจะมีขนาดความยาวที่แบบไม่สิ้นสุดแหมคนอินเดียเขาก็ชอบทำอะไรเว่อร์ๆเนาะไม่คิดบ้างหรือไงว่าพญานาคมีหลายหัวแบบนี้เขาจะแบ่งกันกินอะไรยังไง ทีนี้เรามาดูถึงวิธีการกำเนิดของพญานาคบ้างดีกว่าเคยสงสัยกันไหมครับว่าพญานาคแต่ละตัวเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงถ้ารู้แล้วเนี่ยแอดเชื่อว่าเพื่อนๆจะต้องอึ้งแน่เลยคือวิธีการกำเนิดของพญานาคนะครับว่ากันว่ามันมีถึง4รูปแบบเลยทีเดียวนะ1คือแบบอัณฑชะคำว่าอัณฑะนะครับก็น่าจะรู้อยู่แล้วมันแปลว่าอะไรนะคือไข่ไงคือพญานาคกลุ่มนี้นะครับจะเป็นพญานาคที่เกิดมาจากฟองไข่เหมือนกับพวกงูทั่วไปส่วนแบบที่2เนี่ยก็จะเกิดมาจากครรภ์หรือที่เรียกว่าชลาพุชะฮะคือคำว่าชลาพุนะครับมันหมายถึงมดลูกดังนั้นเนี่ยนาคที่เกิดมาในตระกูลนี้ก็จะเกิดมาแบบสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเลยอันนี้ก็น่าจะหมายถึงพวกนาคที่มาสมสู่อะไรกับคนแล้วได้มาเกิดขึ้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะหรือว่านาคที่ปลอมแปลงมากลายเป็นคนแล้วก็มาออกลูกตอนอยู่ในร่างของคน และแบบที่3เกิดแบบโอปาติกะก็คือพญานาคที่เกิดมาโดยไม่ต้องอาศัยตัวนาคผู้บ่าวหรือนาคผู้สาวเลยนะครับไม่มีพ่อไม่มีแม่ว่างั้นพญานาคที่เกิดมาแบบนี้นะครับก็จะเกิดมาแบบค่อนข้างขี้โกงหน่อยคือเกิดมาจากไม่มีอะไรเลยเหมือนใส่สูตรเกมเสร็จแล้วก็พัฒนาร่างขึ้นมาเป็นตัวเต็มวัยทันทีไม่ต้องไปฟาร์มเลเวลเหมือนกับพญานาคตัวอื่นให้เสียเวลานะฮะและสุดท้ายก็คือเกิดแบบสังเสตชะก็คือนาคที่เกิดมาจากขี้เหงื่อขี้ไคลสิ่งหมักหมมสิ่งเน่าเปื่อยอะไรต่างๆอารมณ์ประมาณเหมือนหนอนแมงวันนะฮะแอดว่าเกิดแบบนี้นี่ระกำสุดๆซึ่งการเกิด4แบบของพญานาคเนี่ยนะครับแอดเชื่อว่าคนโบราณเนี่ยเขาคงได้มาจากการสังเกตนั่นแหละคือไอ้3แบบแรกก็พอจะเข้าใจไงแต่ถ้าว่าไอ้การเกิดแบบสิ่งปฏิกูลเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือเกิดมาจากไข่นั่นแหละแต่ว่าคนสมัยก่อนนะเขาไม่มีกล้องที่จะไปซูมดูในกองคลี่ที่ขนาดรู้ว่าแมลงวันเนี่ยได้เข้าไปวางไข่ในกองนั้นจนกระทั่งฟักออกมาเป็นตัวหนอนนะฮะ ก็เลยคิดว่าการเกิดแมลงวันเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากซากสิ่งหมักหมมเน่าเสียนั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันถึงคุณลักษณะและก็ skill ต่างๆของพญานาคกันหน่อยดีกว่า ว่าเขาทำอะไรกันบ้าง skill แรกเลยนะครับก็คือพญานาคเนี่ยจะมีพิษร้ายครับซึ่งสามารถพ่นศัตรูได้แบบฟึดเดียวจอดเลย เพราะความเข้มข้นของพิษพญานาคนะครับว่ากันว่ามันประกอบจากสารอันตรายทั้งหมดถึง 64 ชนิดเลยทีเดียว แต่ทว่าตัวนาคเองนะครับมันก็จะไม่สามารถอมพิษไว้ในปากของมันได้ตลอด คือมันก็จะต้องมีการคายบ้างอะไรบ้าง แล้วมันก็จะพ่นพิษออกมาทุกๆ 15 วันนะครับ ส่วนสาเหตุนะเป็นเพราะว่าอะไรก็ไม่ค่อยแน่ใจนะฮะ แต่ถ้าจะแอดคาดเดาแล้วก็คงอาจจะเป็นเพราะว่าร่างกายของพญานาคเนี่ยมันผลิตพิษขึ้นมาใหม่ๆทุกวันเลยก็เลยต้องคายพิษเก่าอะไรออกอย่างนี้หรือเปล่า เอาเป็นว่าใครมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ซึ่งไอการคายพิษออกมาของพญานาคเนี่ยก็เลยทำให้สัตว์ต่างๆบนโลกนะครับมีพิษตั้งแต่งูคางคกแมงป่องตะขาบผึ้งต่อแตนยังไปถึงพวกตัวมดตัวเล็กๆครับที่มันก็มีพิษด้วยนะ แต่เนื่องจากว่าสัตว์แต่ละตัวนะครับรับเศษพิษที่พญานาคเนี่ยได้คายเอาไว้ไม่เท่ากัน คือตัวไหนไปเลียพิษก่อนก็จะได้พิษร้ายแรงเหมือนพวกงูอะไรเงี้ย ส่วนไอตัวไหนที่เดินมารับเอาพิษของพญานาคไปช้านะครับ มันก็จะมีพิษน้อยนิดติดเดียวเองก็อย่างเช่นพวกมดอะไรแบบเนี้ยเอ๊ะว่าแต่พญานาคคายพิษทุกๆ15วันไม่ใช่เหรอถ้ามดอยากได้พิษแรงๆก็ไปรอพญานาคคายพิษครั้งต่อไปออกมาสิ ส่วน skill ต่อมาของพญานาคนะครับก็คือ skill ในการแปลงร่างฮะว่ากันว่าพญานาคนะครับมันจะสามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ตามที่มันอยากจะนิมิตเลย แต่ว่ามันจะต้องไป up level มาก่อนนะครับ คือพญานาคตัวไหนที่มีเลเวลต่ำๆนะครับก็จะสามารถแปลงร่างเป็นได้แค่สัตว์ตัวเล็กๆ อย่างเช่นพวกกระรอกกระแตอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าหากพญานาคตัวไหนนะครับไปฟาร์มเลเวลมันเยอะพอควรละ หรือว่ามีชีวิตใกล้ๆกับคนมากๆเนี่ยนาคตัวนั้นนะครับก็จะสามารถแปลงร่างได้กลายเป็นคน ดังเช่นเรื่องราวของพญานาคตอนหนึ่งนะครับที่แปลงร่างเป็นคนและแอบขึ้นมาเที่ยวเล่นบนโลกมนุษย์เสร็จแล้วก็ไปมีประเด็นตบตีกับพญาครุฑนั่นแหละฮะ หรือว่าตอนที่พญานาคอยากบวชนะครับก็เลยแปลงร่างมาขอบวชกับพระพุทธเจ้าฮะ และด้วยความที่ว่านาคนี้เนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้นั่นเองนะครับก็เลยทำให้นาคนั้นเนี่ยสามารถไปโอโบจมะข้ามสายพันธุ์กับสัตว์อื่นด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้มันจะแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้เนี่ยแต่ว่ามันก็จะมีสภาวะอยู่ 5 อย่างครับที่พญานาคเนี่ยจะต้องกลับคืนเป็นร่างเดิมเสียก่อน ไม่งั้นเนี่ยมันจะทำสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ ก็คือในตอนที่พญานาคลอกคราบ ตอนที่มันนอนหลับ ตอนที่มันซ้ำกับพญานาคด้วยกันเอง แล้วก็ตอนที่มันไม่มีสติ สุดท้ายก็คือตอนที่เกิดแล้วก็ตายครับ เอ๊ะ แล้วแบบนี้ไอ้พวกตำนานที่บอกว่านาคนี้ได้ไปอยู่ร่วมกินกับคน ตอนที่เขานอนด้วยกันแล้วพอพญานาคนอนกลนครอกแล้วคู่นอนเขาตื่นขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่สะดุ้งเฮือกแล้วว่าเฮ้ยมีงูตัวใหญ่มานอนอยู่ข้างเตียง แต่แม่มันก็แค่ตำนานนะจะเขียนอะไรยังไงก็ได้ โดยตำนานในแถบบ้านเรานะครับเขาก็จะมีความเชื่อว่าพญานาคเนี่ยจะมีอาณาจักรเป็นของตัวเองนะ ซึ่งมันจะอยู่ใต้ดินหรือว่าเมืองบาดาลครับ คือคนโบราณนะครับก็จะเชื่อว่าบนฟ้าเนี่ยก็มีดินแดนสวรรค์เป็นของเทพใช่ไหมดังนั้นเนี่ยอยู่ลึกลงไปใต้ดินมันก็ควรจะเป็นที่อยู่ของอะไรเช่นกันครับ ในหนังสือไตรภูมิพระร่วงเนี่ยก็เลยได้บอกเอาไว้ว่านาคนั้นนะครับได้อยู่ลึกลงไปใต้ดินยาวประมาณ1โยชน์หรือว่าประมาณ16กิโลเมตรนะฮะซึ่งก็จะเป็นเมืองบาดาลครับที่นั่นเนี่ยก็จะมีหน้าตาเป็นปราสาทราชวังที่วิจิตรพิสดารไม่แพ้กับสวรรค์ที่อยู่บนฟากฟ้าเลย เขานะครับได้บรรยายมันเอาไว้ว่าเป็นที่ที่สวยงามมีเพชรนิลจินดาประดับแล้วก็มีชั้นชั้นซ้อนกันอยู่ถึง7ชั้นก็ไม่รู้ว่าซ้อนกันเข้าไปได้ยังไงนะฮะเอาเป็นว่าเวลาเพื่อนๆได้ยินตัวเลข7ในพวกคัมภีร์โบราณอะไรอย่างนี้นะครับก็ให้เราตีความไปว่ามันเป็นอะไรที่มากมายเสียเหลือเกิน แล้วเวลาพวกพญานาคพวกนี้นะครับขึ้นมาเที่ยวไล้เที่ยวขื่อบนโลกมนุษย์เนี่ยมันก็จะมีประตูวิเศษซึ่งเชื่อมอยู่ตามหลายๆจุดบนโลกมนุษย์ครับที่จะทำให้มันมุดขึ้นมาจากโลกบาดาลได้ซึ่งจุดฮอตๆเลยเนี่ยก็จะเป็นบริเวณระหว่างไทยกับลาวครับก็คือแม่น้ำโขงแล้วก็เมืองต่างๆแถวนั้นดังนั้นนะครับไม่ว่าจะทางภาคอีสานภาคเหนือแล้วก็ประเทศลาวนะครับเราก็จึงมีอะไรที่คล้ายๆกันซึ่งเกี่ยวกับพญานาคนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังจะมีพวกตำนานต่างๆมากมายเลยตั้งแต่นาคยกพวกตบกันนาคแอบมาหลงรักผู้สาวแล้วก็ขึ้นมาซาลาบาเฮหรือว่านาคที่หัวร้อนแล้วก็ถล่มเมืองให้กลายเป็นหนองน้ำทั้งหนองนะครับมันก็จะมีให้ฟังกันได้อยู่หลากหลายที่เลยในบริเวณนี้นะครับแล้วมันก็จะยังมีเรื่องราวของการที่คนเคยค้นพบร่องรอยพญานาคอะไรบริเวณนี้อยู่ด้วยอย่างเช่นร่องรอยลากตามพื้นแปลกๆนะครับที่บางคนเขาเชื่อว่าเป็นร่องรอยที่พญานาคได้ทิ้งเอาไว้ยามตอนที่แบบขึ้นมาหลั่นล้าบนโลกฮะหรือว่าพญานาคที่ได้ถูกสาปกลายเป็นหินอะไรก็ว่ากันไปซึ่งคลิปเหล่านี้เนี่ยแอดก็ได้ทำไว้อย่างมากมายแล้วเชิญเลือกสรรได้ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมหรือว่าถ้าใครมีอสูรตัวไหนสนใจอยากจะให้แอดเล่าเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย